สวัสดีครับพบกับ Bonsai Station ครับวันนี้อยู่ในสถานี Workshop Station ต้นที่เราจะมา Workshop ในวันนี้เป็นต้นเชอรี่ไทยครับ ซึ่งเดิมเนี่ยเป็นไม้ที่สร้างจบแล้ว ครับแต่ว่าพุ่มจะใหญ่ไปสักนิดหนึ่งวันนี้เราจะมากระชับพุ่มแล้วก็เปลี่ยนรูปทรงเล็กน้อยนะครับส่วนขั้นตอนเป็นอย่างไรติดตามมาครับ เชอรี่ไทยต้นนี้นะครับเป็นไม้ที่มีโครงสร้างเก่าแก่นะครับ โครงสร้างของเขาจริงๆเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่แต่เดิมนะครับตอนที่ได้โครงสร้างมาแต่ความรู้สึกของผมเนี่ย มีความรู้สึกว่าไม้ต้นนี้ ถ้าเราจับเอเล็กน้อยนะครับแล้วก็ โชว์ซากและสร้างต้นไม้เนี่ยให้มีกิ่งที่ ค่อนข้างบางนิดนึงนะครับไม่หนามากมันก็จะทำให้ไม้ต้นนี้ดูน่าสนใจนะครับด้วยที่ว่ามีโครงสร้างที่เก่าแก่นะครับ แล้วมีซากธรรมชาติด้วยนะครับอันนี้ซากธรรมชาติที่ ไม่ได้ผ่านการ ตัดแต่ง เจียเพิ่มหรืออะไรเลยนะครับเป็น ซากเดิมๆนะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือต้นนี้เป็นต้นเชอรี่ไทยซึ่งเป็นไม้ผลนะครับ บ้านเราไม้ผลเนี่ยจะ ไม่ค่อยได้นิยมมาทำเป็นบอนไซมากนักไม่ค่อยเห็นนะครับต้นนี้ติดผลด้วยนะครับเคยติดผลแล้วก็ดู มีเสน่ห์นะครับชวนน่าติดตาม ต้นนี้เดิมเนี่ยสร้างจบแล้วนะครับแต่ว่าพุ่มของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ หนาแน่นและทึบเกินไปนะครับวันนี้ก็จะมาตัดแต่งคัดกิ่งที่ไม่ต้องการออกไปนะครับแล้วก็ ทำต้นให้ดู กระชับขึ้นครับ นะอันนี้เป็นซากธรรมชาติของเขาเลยนะครับ การ รักษาซากของเขาเนี่ยนะครับก็ทำได้หลายวิธีนะครับใช้ ลามซัลเฟอร์ทาก็ได้นะครับ ซากก็จะออกสีขาว นะครับหรือใช้ น้ำยาที่รักษาเนื้อไม้พวกนี้ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับส่วนสีของน้ำยารักษาเนื้อไม้เนี่ยมีหลายสีนะครับอันนี้อยู่ที่ เราต้องการใช้นะครับ ร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปมีขายนะครับ เป็นพวกวูสเตนหรือรักษาเนื้อไม้พวกนี้ก็จะทำให้เนื้อไม้เนี่ยอยู่คงทนนานขึ้นนะครับ อันนี้ผมปล่อย อิสระเลยเพราะว่าผมต้องการให้ เนื้อไม้เนี่ยมีริ้วรอยนะครับคราวนี้มีริ้วรอยจน ที่ผมพอใจแล้วนะครับก็จะ ครั้งนี้ก็จะทำการรักษาเนื้อไม้แล้วล่ะครับ ก่อนอื่น ก็คัดกิ่งที่ไม่ต้องการออกไปก่อนนะครับ การทำต้นไม้ ทุกครั้งนะครับก็ อันนี้เป็นการซอยกิ่งนะครับ แล้วก็ใช้กิ่งที่ไม่ต้องการออกไปนะครับ ดูจาก ไม้พุ่มกิ่งเดิมนะฮะ เขาจะแตกตามมาเพิ่มมากขึ้นนะครับอันไหนที่เราไม่ต้องการก็ตัดออกไป ไม้ที่ บางครั้งเรา ไม่ได้ตัดแต่งนานหรือไม่ได้ ตัดแต่งอย่างเดียวแต่ไม่ได้มาดูพุ่มข้างในดูรายละเอียดข้างในก็จะมีกิ่งที่ เสริมเข้ามามากนะฮะ เพราะฉะนั้นกิ่งที่ไม่ต้องการเอาออก ลวดที่อมก็เอาออกนะครับ ใบเริ่มแก่แล้วนะครับต้นนี้ เชอรี่ลิดใบได้นะครับ อันนี้ ลวดที่ อมแล้วเอาออกลวด ทำได้2อย่างนะครับอย่างแรกแกะออกหรืออย่างที่2ใช้วิธีการตัดออกก็ได้นะครับใช้คีมตัดลวดตัดออก ก็ ใช้ได้ทั้ง2วิธีนะครับ อยู่ที่เราชอบวิธีไหนนะครับ การที่เราซอยไม้ อยู่อย่างเดียวนะครับบางครั้งเราเนี่ย จะไม่เห็นไม้ที่มีกิ่งใหม่เกิดขึ้นมานะครับเพราะว่า ด้วยใบบังบ้างอะไรบ้างนะครับ เมื่อเราลิดใบออกบางส่วนนะฮะเราก็จะ เห็นโครงสร้างของกิ่งที่ชัดเจนขึ้นนะครับ กิ่งการลิดใบนะครับเราก็ใช้ได้2วิธีเหมือนกันนะครับใช้กรรไกรตัดก็ได้นะครับหรือใช้มือลิดออกก็ได้นะครับการลิดใบเนี่ย ลิดช่วงที่ไม้ใบแก่นะครับต้นนี้ใบแก่แล้วนะฮะก็เลยลิดใบออกง่ายนะครับ ปกติเนี่ยผมจะลิดใบในช่วง ที่ต้องการจะเอาไม้ออกโชว์หรือออกประกวดนะครับหรือ ทำการเข้าลวดนะฮะถึงจะทำการลิดใบ บางครั้งผมก็จะปล่อยไว้ให้ไม้มีการเจริญเติบโตบ้างนะครับต้นไม้จะได้แข็งแรงนะครับถ้าเราลิดใบบ่อยเกินไปบางครั้งอาจทำให้ต้นไม้เนี่ยโทรมครับแล้วก็แตกใบมาแล้วเราลิดอีกอะไรพวกนี้เขาต้องใช้กำลังเยอะนะครับก็จะทำให้ไม้เนี่ย โทรมได้นะครับเพราะฉะนั้นลิดใบเนี่ยปีหนึ่ง2 ครั้ง 3 ครั้งก็น่าจะพอนะครับไม่ควรจะเกินนะครับ อันนี้เป็นวิธีการที่ผมทำนะครับ ส่วน การทำต้นไม้เนี่ยใน ฤดูหนาวนะครับ จะเปลี่ยนดินหรือตัดแต่งอะไรเนี่ยทำได้นะครับต้นไม้ต้องแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ที่เราไม่นิยม เปลี่ยนดินหรือทำกันในฤดูหนาวเนี่ยเพราะว่าถ้าช่วงต้นไม้แตกใบอ่อนออกมาในช่วงฤดูหนาวนะครับถ้า อากาศเย็นเข้ามากระทันหันนะครับก็จะทำให้ไม้ทิ้งกิ่งได้นะครับ แต่ก็ ในภาคกลางอะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเพราะว่าอุณหภูมิไม่สูงมากนัก ต่างจากทางภาคเหนือภาคอีสานนะครับที่มีอากาศเย็นครับพออากาศเปลี่ยนกระทันหันแล้วช่วงที่ไม้แตกใบอ่อนมาเนี่ยจะทำให้ไม้ชะงักได้นะครับ นี้กิ่งนี้นะครับ เป็นกิ่งที่ ปล่อยไว้นะครับตอนนั้นซอยพุ่มอย่างเดียวนะครับไม่ได้เก็บรายละเอียดมากนักก็จะมีกิ่งที่แตกมา หลายกิ่งนะครับเกินออกมาหลายกิ่งนะครับการดูแลไม้จบเนี่ยมีอยู่3วิธีนะครับอย่างแรกก็คือการเล็ม เล็มก็คือตัดออกนิดหน่อยนะครับตัดออกใบ2ใบคุมทรงเอาไว้นะครับ ประการที่2คือการซอยซอยเนี่ยจะมากกว่าเล็มหน่อยหนึ่งก็คือจำเป็นต้องกระชับพุ่มเข้าไป นะครับให้ได้ฟอร์มของต้นไม้ ครับเล็มเนี่ยจะเก็บแค่ปลายๆนิดๆนะฮะ อาจจะ 1-2 คู่ตาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่การซอยเนี่ยบางครั้งอาจจะ3คู่ตา4คู่ตานะครับอาจจะเข้าไปลึกอะไรพวกนี้นะครับ และอีกวิธีหนึ่งก็คือการย้อนนะครับก็คือการสร้างกิ่ง ใหม่ นะฮะ การย้อนก็คือการตัดและเลี้ยงกิ่งใหม่ออกมานะครับ เขาจะเรียกกันคัตแบ็กนะฮะ ส่วนกิ่งนี้นะครับเป็นกิ่งที่ ตัวอย่างนะครับกิ่งเกินจะเยอะมากนะฮะกิ่งเกินกิ่งที่อยู่ด้านหลังกิ่งเราจะเอาออก กิ่งที่อยู่ใต้กิ่งเราออกนะครับ กิ่งที่อยู่ซ้อนกันนะครับเลือกกิ่งใดกิ่งหนึ่งนะครับ การย้อนก็คือการตัดเข้าไป เยอะเลยนะครับเพื่อให้กิ่งแตกมาใหม่สร้างกิ่งใหม่ออกมานะครับ กิ่งอยู่หลังกิ่งนะครับ ด้านบนหรือบน กิ่งซ้อนกันนะครับกิ่งนี้ซ้อนกันเลือกเอากิ่งใดกิ่งหนึ่งหรือเข้าลวดดัด แยกออกมาก็ได้นะครับอันนี้อยู่ที่ เราจะเลือกทำนะครับ เข้าลวดกระจายและดัดองศาของกิ่งนะครับให้ออกมาด้านข้างแบบนี้ ครับก็ได้นะครับหรือตัดออกเลือกกิ่งใดกิ่งหนึ่งนะครับ ไม้ที่เป็นสามง่ามนะครับ1จุดออกมา3อันนะครับเราใช้ แค่2นะครับ นี้เป็นวิธีการเลือกกิ่งนะครับ กิ่งเดิมนะครับที่ เข้าลวดอยู่แล้วลวดอมเอาออกกิ่งใหม่บางครั้งอาจจะต้องมีการเข้าลวด เพื่อบังคับทรงหรือเปลี่ยนแปลงรูปทรงบ้างนะครับก็ต้อง เข้าลวดช่วยในบางกิ่งที่ ไม่เป็น ที่ต้องการนักนะครับ ให้ไปในทิศทางที่เราต้องการครับ ก็ค่อยๆไล่ทำกิ่งไปแบบนี้ทำต้นนะครับเมื่อ ทำกิ่งได้ทั้งต้นลิดใบออกไปจะเริ่มเห็นโครงสร้างของต้นไม้ที่ชัดเจนขึ้นนะครับจะเข้าลวดง่ายขึ้น บริเวณช่องว่างตรงนี้นะครับจะดู มีความรู้สึกว่าดูเยอะไปหน่อย กว้างเกินไปนะครับทำให้ต้นไม้เนี่ยยิ่งดูสูงต้นนี้เป็นต้นที่ฟอร์มออกจากสูงๆด้วยนะครับ พอช่องว่างเยอะ ความสูงก็เลยจะดูมากนะครับไม้ก็เลยดูไม่กระชับนะครับผมก็จะเอา ช่วยด้วยการดึงกิ่งด้านนี้ลง2กิ่งนะครับ การที่ทำกิ่งนะครับกิ่งทิ้งลงมาเนี่ย ลายเส้นเนี่ยจะดูกดลงมาจะทำให้ต้นไม้เนี่ยดูต่ำลงไม่สูงเกินไปนะครับ เป็นการ ช่วย ในการมุมมองนะฮะในมุมมองของสายตานะครับจะ ทำให้ต้นไม้เนี่ยดู ต้นเตี้ยลงนะครับ แล้วก็ดูจังหวะสวยงามขึ้นเพราะช่องว่างตัวนี้เยอะเกินไปนะครับ ทำให้ต้นไม้ต้นนี้ดูทรงชะลูดไปนะครับ หลังจากที่เราลิดใบเห็นโครงสร้างในบางส่วนนะครับผมก็ ตัดแต่งกิ่งที่ไม่ต้องการออกนะครับ กิ่งที่ บวมกิ่งที่ใหญ่เราก็ย้อนไปเพื่อเลี้ยงกิ่งใหม่ออกมานะครับกิ่งที่เป็นสำง่ามก็เอา เลือกเอา2กิ่งนะครับแล้วก็ เข้าลวดบางส่วน เดิมบริเวณ ช่วงนี้ช่องว่างจะค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ดัดลวดช่วยลงมานะฮะแล้วพุ่มที่ใหญ่ผมก็กระชับพุ่มให้สั้นลงไปนะครับกระชับพุ่มให้ สั้นลงไปไม้ก็จะดูกระชับขึ้นครับแล้วก็ ใบ จะดูโปร่งขึ้นนะครับเพราะว่าเอากิ่งออกไปค่อนข้างเยอะ นะฮะหลังจากนี้นะครับก็จะรอให้ กิ่งของเขาเนี่ย แตกใบไม่นานนะครับก็จะแตกใบออกมาช่วงนี้ก็ให้ปุ๋ยได้นะครับ บำรุงปุ๋ย ส่วนตัวผมเองผมจะใช้ปุ๋ย ละลายช้านะครับในการ บำรุงต้นไม้นะครับแล้วก็ ใช้ปุ๋ยใบช่วยในบางส่วนนะครับ จากนั้นก็ ออกแดดได้ตามปกตินะครับ นี่ก็เป็นวิธีการ ดูแลต้นไม้จบ พวกนี้นะครับที่ เราสามารถ ใช้หลักการอันนี้นะครับในการทำต้นไม้ได้ทุกชนิดทุกประเภทนะครับท้ายคลิปครับ โลกธรรม8ประการคือสิ่งที่มนุษย์ทุกคน ไม่ว่าชาติใดภาษาใดทั่วทั้งโลกก็ต้องพบเจอนะครับก็คือมีสุขมีทุกข์ มีสรรเสริญมีนินทา มียศ เสื่อมยศมี ลาภเสื่อมลาภครับ สิ่งพวกนี้ไม่มีสิ่งใดที่ยั่งยืนแน่นอนนะครับมนุษย์ทุกคนต้องพบแน่นะครับ พบสิ่งที่ดีพบสิ่งที่แย่นะครับ ทุกคนเจอเหมือนกันหมดนะครับ เรา ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ยินดีในสิ่งที่เกิดขึ้น เราเข้าใจสิ่งพวกนี้นะครับเราก็จะเข้าใจโลกอยู่กับโลกได้อย่าง สบายใจนะครับไม่ได้อยู่อย่างมีความสุขอยู่อย่างสบายใจเพราะเราเข้าใจโลกนะครับบางครั้งมีทุกข์มีสุขปะปนกันไปครับ สวัสดีครับ